สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ตอนแรกจ่ากะว่าจะไม่พูดนะจะไม่พูดแต่ว่าเพราะว่าเราจะเน้นช่วยเหลือมากกว่าแต่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปหาดใหญ่รอบที่3นะครับ เราก็หาเวลาก็มาปลดปล่อยความรู้สึกจากที่เราสัมผัสในหน้างานที่เข้าไปในถึงสถานที่ที่นั้นๆนะครับ คืออยากจะพูดแบบนี้ครับ ประเทศไทยผ่านวิกฤตมาหลายวิกฤตแล้วครับ คือเรามีตำรานะครับตามตำรานี่คือวิกฤตภัยธรรมชาติเนี่ยเราต้องเจออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเราจะอยู่อีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้าเราต้องเจอแน่ๆครับ แต่วิกฤตต่างๆเนี่ยอย่างเช่นสึนามิปี 2005 ตึกสตงตึกถล่ม ถ้ำหมูป่า 13 ชีวิต ทั้งน้ำท่วมที่เชียงรายเชียงใหม่เราทั้งอีสานต่างๆ เราเจอมาเรามีตำราหมดแล้วครับ แต่เราต้อง แต่ทำไมครับการรับมือของภัยธรรมชาติของเรา มันผมเข้าไปเจอนะแล้วจาก เราไม่ได้มาบอกว่าระบบที่ผมเคยอยู่เนี่ยมันเคลียร์ไปทุกอย่างเพราะว่ามันก็มีหลายที่ในอเมริกาที่มีการแก้ไขที่ล่าช้านะครับ อย่างฮาวายไฟไหม้ทั้งเกาะอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งน้ำท่วมฉับพลันอะไรเงี้ยแต่พอมาแล้วมันนานจนเกินไปอย่างในเช่น อย่างที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าเราเข้ามาประมาณวันที่น่าจะวันที่5ได้แล้วครับ มันยังไม่เห็นภาพ ของในวงกว้างๆของในการสื่อสารนะครับ เพราะว่าตลอดเส้นทางที่เดินทางไปหาดใหญ่เนี่ยผมเห็นเรือจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางที่ร่วมใจลงใจไปอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปเนี่ยคือ แล้ว ในเวลาช่วงเวลานี้ในที่ผมก็รอไปจนไปถึงเนี่ยก็มีคนหลังไมค์ พิกัดหลายพิกัดนะครับ มันกลับตาลปัตรตรงที่ เรามีตำราทุกอย่างจากประสบการณ์ในอดีต แล้วเรามาถึงในอยู่ในยุคสมัยนี้ที่มี วิวัฒนาการในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าพี่น้องประชาชนหวังพึ่ง อินฟูหวังพึ่ง บอกพิกัดในทั้งที่ข้อมูลเหล่านี้มันน่าจะไปตรงกับเจ้าหน้าที่และผู้หอ ศูนย์บัญชาการ แล้วก็สั่งงานมาแล้วก็ต้องตามแล้วก็คือเอาง่ายๆครับผมพอตลอดเดินทางเนี่ยนะถ้าเราทุกอย่างมองภาพกันกว้างๆนะหาดใหญ่เหมือนเป็นจุดนี้เนาะ แล้ว ถ้าผมดูนะจากที่ผมเดินทางไปประมาณ radius แปลว่าอะไรวะ
เออรัศมีรัศมี
ตีตาราง รัศมีใน8กิโลเนี่ยมันมี safe zone อยู่นะครับใน safe zone ในที่ว่าน้ำไปไม่ถึงเนี่ยเราไม่อพยพพี่น้องเหล่านั้นมาแล้วก็ตั้งศูนย์บัญชาการหรือว่าศูนย์อพยพเป็นจุดๆๆแล้วก็บอกให้ทุกคนไปทางนั้น หรือว่าไปทางนี้รับอาหารแบบนี้ แต่ผมว่ามันมีอยู่นะมีอยู่แต่ว่ามัน ขนาดผมไปยืนตรงนั้น ผมไปพูดกับประชาชนเขาก็ยัง งุนงุนเงงงงงกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บางคนก็ ไม่ได้ข้อมูลที่เข้าไปถึงผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ารัศมีเนี่ยที่น้ำท่วมที่เกิดเหตุเนี่ยมันดูไปแล้วมันไม่น่าจะเกิน10กิโลนะครับถ้าเราตีวงกว้างคราวนี้เนี่ยถ้ามันมองเนี่ยเราจริงๆเราควรที่จะ ปูแผนผังตีตารางไว้แล้วนะครับแล้วก็ขีดเป็นบล็อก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 แล้วก็เคลียร์ไปแล้วก็จัดทีมคือเจ้าหน้าที่อยู่หน้างานเยอะมากเราหมายถึงเจ้าหน้าที่อาสานะเพราะว่า ทหารผมก็เริ่มเห็นเข้ามาแล้วมีก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับอยู่ด้วยกันแต่ด้วยการที่ว่าเรามีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือทั้งบวกกับรัฐบาลกับเอกชนเนี่ย มันแทนที่มันจะน่าจะเคลียร์จบๆไปแล้วทั้ง แต่มันเข้าวันที่5เนี่ยเรายังมีจุดบางจุดที่ยังเข้าไม่ได้ก็อาจจะน้ำท่วมน้ำเชี่ยวอะไรบ้างแต่เนี่ย ถ้าศูนย์บัญชาการเขา categorize แบบแบ่งนะครับแบบนี่ที่เขตอันตรายอาจจะเอาระดับ4ระดับ5อะไรก็ระดับ1ก็ปล่อยให้คนนี้ไปแล้วทุกคนก็ต้องกลับมาหมดว่าจุดตรงนี้ เคลียร์แล้วหรือไม่ก็ปักหมุดแผนที่ไว้เลยฮะว่าแผนที่มีคนเรียกร้องเหรอ Facebook มาบอกพิกัดมาอ่ะเราเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันข้อมูลมันจะซ้ำแล้วมันจะผมไม่รู้ว่า พูดมากแล้วผมปวดหัวมากเลย ผมปวดหัวกับงงกับ คือ เรามีคนที่จะเข้าไปช่วย เยอะอะเยอะเยอะมากๆเยอะมากๆทั้งหน่วยข้าราชการหน่วยเอกชนน่ะแต่มันเหมือนแบบ มันยังมี Facebook ที่ต้องออกมาว่า มีข้อความที่บอกว่าเนี่ยยังมีไม่มีคนความช่วยเหลือเลยนี่มันเข้าวันที่5แล้วอะรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะอึดอัด อึดอัดอึดอัดมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้พูดถึงเนื้อว่า ทั้งจังหวัดสงขลาจมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเนื้อที่ที่เป็นจุดเดียวนะครับแล้วก็ประมาณตีรัศมีประมาณสัก10กิโลอ่ะนอกจากนั้นผมดูแล้วมัน จากเส้นทางฝั่งนี้นะที่ผมลงมาจาก นครศรีธรรมราชที่ผมเข้ามาเนี่ยประมาณฝั่งเนี้ยประมาณ8กิโลออกมาเนี่ยมันมี safe zone อยู่นะครับ เอาละกันครับผมว่าพอหวังว่าเราจะแกะประสบการณ์ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ better planning next time นะแต่เข้าใจว่าภัยธรรมชาติหลายๆอย่างมันอาจจะไม่สามารถ มองเห็นได้ในอนาคตนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะเราเนี่ยเราต้องกลับไปมองนะ77จังหวัดนะครับอย่างเช่นภัยธรรมชาติเนี่ย ชาวบ้านแถวนั้นรู้ไหมว่าถ้าเกิดภัยธรรมชาติเนี่ยเราจะหนีไปอยู่จุดไหน จุดสูงอยู่ตรงไหนเรามีเส้นทางบอกพวกเขาไหมเขาเข้าใจไหมอะไรนี้ครับแล้วในการสื่อสารต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนที่ expert กับผมนะผมพูดตามความรู้ภูมิความรู้ที่ผม เรียนทั้งมาในทางกองทัพหรือว่าเป็นประชาชนของอเมริกาที่เขาเตรียมประชาชนเขาให้พร้อมนะครับแต่ผมไม่ได้สัมผัสจากที่ผมอยู่ตรงจุดนี้ว่าพี่น้องเตรียมความพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่น้ำท่วมนะผมหมายถึงว่าทั่วไปเลยอะทั่วแบบเหตุพร้อมทั่วไปที่ว่าโอเคสึนามิเข้ามาจุดหนีอยู่ตรงนี้ น้ำท่วมสูงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อยากจะให้เราแกะข้อมูลนี้ไปครับเพราะว่าน้ำท่วมเราไม่ควรที่จะมีคนมาติดเนี่ยถ้าคนติดนะผมมองว่าถ้าคนติดอยู่ในเขตเนี่ยผมมองว่าเขาเลือกที่จะติดเองคือเลือกที่จะอยู่ไม่อยากทิ้ง บ้านเอ่ยหรือว่า สมบัติอะไรของเขาเอ่ยนั่นเราเข้าใจนะฮะแต่ว่ามันมีหลายๆท่านที่ ก็ไม่รู้เลยแล้วก็น้ำมาเร็วมาก แล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะท่วมอย่างงุ่นอย่างนี้นะครับก็ติดกันแล้วก็ติดกันเยอะเราเข้าวันที่5แล้วก็ยังมีคนที่ยังบอกว่าไม่ได้มีข้าวมีอะไร ยังมีคนหลังไมค์มาตลอดนะครับแล้วข้อมูลเหล่านี้มันควรที่จะไปอยู่ศูนย์บัญชาการแล้วก็ศูนย์บัญชาการก็สื่อสาร ลงมาแล้วก็เคลียร์ปักหมุดไปเลยฮะปักหมุดตามแผนที่ไปเลยเพราะผมเชื่อว่า มันตารางของวงกลมของเหตุประสบภัยเนี่ยมันไม่น่าจะกว้างที่ คือมันไม่มีอะไรที่เรา control ไม่ได้อะแล้วยิ่งนี่มันเป็นจุดเล็กๆอยู่นะครับประมาณรัศมีไม่ถึง10 กิโลอะผมว่า มันน่าจะเคลียร์แล้วมีการสื่อสารที่ effective แล้วก็ตรงไปตรงมาขึ้นลงขึ้นลงจนพี่น้องประชาชนไม่ต้องมานั่งสับสนไม่พี่น้องประชาชนไม่ต้องมานั่งส่งข้อความทาง Facebook ว่ายังไม่มีคนเข้าถึง หรือว่าเรียกร้องความช่วยเหลืออยู่ถึงวินาทีนี้นะครับ อึดอัดครับอึดอัดแต่ไม่เป็นไรครับผมตัวน้อยๆก็ช่วยในที่ช่วยทำที่เท่าที่ทำครับแล้วก็จะ ทำแล้วก็ไม่ต้องทำแบบบ่นๆหรือว่าทำแบบว่าต้องให้รอคนมองให้เห็นว่าเฮ้ยผมมองครับทุกท่านกำลังมองนะผมก็มาด้วยใจมาด้วยใจล้วนๆครับคนนี้ยิ่งไม่ยอมออกกล้องนะครับผมหันเพลงกล้องเมื่อไหร่เขาก็จะหนีนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะสื่อสารในจุดที่เราอยากจะสื่อสารนะครับเพราะอยากให้ทุกท่านได้ทราบและเข้าใจ ดูแล้วนะครับจากที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่หลายๆท่านที่เราผ่านมาคือระดับน้ำได้ลดลงเยอะเยอะนะครับเยอะเยอะเยอะมากๆนะครับจากคุยกับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้อง เจ้าหน้าที่นะครับแต่ดูเหมือนแล้วว่ากรมอุตุก็หรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารที่เพิ่งคุยมาบอกว่าอาจจะมีพายุเข้ามาวันนี้อีกนะครับก็ต้องเตรียมดูอีกว่า น้ำจะขึ้นจะลงนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านครับแล้ว เราจะผ่านไปด้วยกันครับ เจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่ ที่มีในส่วนในการวางแผน รับมือภัยธรรมชาติต่างๆครับผมวิงวอนพวกท่านแล้วครับมัน ประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศที่แบบล้าสมัยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันควรที่จะ เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าพวกท่านก็อย่างกับถ้าอยากจะดูประเทศที่มีรับมือภัยธรรมชาติที่แบบมีประสิทธิภาพก็ลองไปดูญี่ปุ่นนะครับผมเชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านเจ้าหน้าที่รัฐหลายท่านคงบินไปดูงานญี่ปุ่นหลายรอบแล้วครับก็ภาวนาหวังว่าจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาช่วยพี่น้องชาวไทยเราเพื่อไม่ให้มาเกิดภัยงี่เง่างี่เง่าแบบนี้ที่เราต้องมานั่งสู้กันวันที่5ก็ยังไม่เห็นภาพนะครับว่ามันจะคลี่คลายยังไงหรือว่ารอน้ำลดอย่างเดียว แทนที่เราจะมันเหมือนเรา reactive ในกับสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่เราจะ proactive ในต่างๆ ในการเอาข้อมูลมาให้พี่น้องเรา แต่ตอนนี้เหมือนเราแบบตื่นตัวเพราะ แล้วตื่นตัวก็ตื่นตัวทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่ารอน้ำลดอย่างเดียว อันนี้ผมก็ เฮ้ยอึดอัดครับอึดอัดไงผมฝากด้วยครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ